สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาพากันมาซื้อส้มนะคะ แต่ว่าไม่มีค่ะ ส้มมันมีแค่สามลูกเองนะคะ ที่ญี่ปุ่นเขาจะมีร้านเหมือนเป็นคล้ายๆเป็น เต็นท์นะคะ เหมือนแบบประมาณเพิงนะคะ ก็วางส้มไว้ วางหัวมันไว้ วางมันสำปะหลัง หรือไม่ก็วางขายต้นไม้นะคะ มะเขือเทศ แล้วก็เขาจะมีกระปุกมาวางไว้ แล้วถ้าเกิดว่าใครจะซื้อเนี่ย ก็จะวางเงินแล้วก็หยิบไปเลย เป็นความซื่อสัตย์เหมือนวัดใจกันนะคะ ปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็คือโจรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ หรือเราไม่รู้ก็ไม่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 รู้เหมือนกัน ไม่ค่อยมีโจรแล้วก็ไม่ค่อยมีใครขโมยด้วย เขาถึงได้ไว้ใจนะคะ ก็คือไม่ต้องมีคนขาย แค่วางเงินไว้แล้วก็หยิบของไปนะคะ วัดใจกัน ที่ญี่ปุ่นก็มีแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะ ตามหน้าบ้าน แถวชนบท บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า